สวัสดีค่ะ Good day guys ซาเทรซาจากวันวรินทร์บ้านและที่ดินนะคะ วันนี้ซาพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ชมทาวน์เฮาส์กันบ้างค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ ในโครงการเมโทรทาวน์ขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัด Ubon ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ มีเงินทอนเหลือๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปชมในบ้านกันเลยนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ อยู่บนเนื้อที่ 20 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับห้องโถงที่ดูกว้างและก็สะอาดตาและสภาพใหม่มากๆเลยค่ะ ลูกค้าต้องได้ไปสัมผัสค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าสภาพยังดีมากยังสวยมากๆเลยค่ะ มองจากหลายๆมุมนะคะของห้องโถงค่ะ และนี่คือเป็นมุมห้องครัวนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์มีซิงค์ล้างจานให้ค่ะ และเมื่อขึ้นไปบนชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอเป็น 3 ห้องนอนค่ะ ลักษณะของบันไดนะคะ และนี่คือตัวอย่างของห้องนอนแรกค่ะ ก็จะมีเชลฟ์นะคะสำหรับวางของได้เลย ลูกค้าสามารถประดับตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ตามชอบเลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างของอีกห้องนอนนะคะ และห้องน้ำค่ะ สวยทันสมัยฟังก์ชันครบ มีให้ครบอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยค่ะ และเมื่อออกมานอกบ้านนะคะ ก็จะต่อเติมหลังคาให้ด้วยแล้วค่ะ สามารถใช้พื้นที่หลังบ้านได้เลย ไม่ว่าจะตากผ้าหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่สำคัญโครงการนี้นะคะ ถนนกว้างมากๆเลยค่ะ ถึง 8 เมตรนะคะ ส่วนในตัวบ้านสามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ ราคาเปิดตัวที่ 1.47 ล้านบาทค่ะ แถมแอร์ห้องนอนใหญ่ 1 เครื่องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่องและถังน้ำปั๊มน้ำกันไปเลยค่ะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ใกล้ตลาดดอนกลาง ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ ห่างจากถนนคลังอาวุธเพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าในสนใจสามารถติดต่อเข้าชมกับซ่าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ 0821067536 ค่ะ For more information, please contact me at 0821067536 for phone, Line and WhatsApp. Thank you. สวัสดีค่ะ.